ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเจ้าตัวสติกเกอร์สะท้อนแสงที่ติดตั้งบนรถบรรทุกแบบนี้ครับมีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับตัวรถบรรทุกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสีเนี่ยมีให้เลือกกี่สีนะครับแล้วก็มาตรฐานที่ถูกต้องต่อกรมการขนส่งเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เซลล์ตี๋พามาชมนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือตัวสติกเกอร์สะท้อนแสงนั่นเองนะครับสติกเกอร์สะท้อนแสงครับก็ตรงตัวเลยนะครับใช้เอาไว้สำหรับในการสะท้อนแสงในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับและในส่วนของเรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของสีใช่ไหมครับสีเนี่ยเรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสามสีนั่นก็คือตัวสีขาวและก็สีแดงนะครับแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะครับซึ่งบริเวณที่ติดตั้งนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งสามสีเลยนะครับแต่ว่าก็จะเน้นเป็นสีเหลืองและก็สีแดงเป็นหลักนะครับแต่ในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยติดได้ด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้านะครับติดได้แค่สองสีเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือสีแดงนะครับแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะครับอันนี้คือการติดสติกเกอร์สะท้อนแสงที่ถูกต้องต่อกรมการขนส่งนั่นเองนะครับแล้วก็มาตรฐานของตัวสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับจะต้องมีสามารถวัดค่าแสงไม่น้อยกว่าสองร้อยนั่นเองนะครับแล้วก็มีความ กว้างหน้ากว้างนะครับไม่น้อยกว่าห้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับนั่นคือสติกเกอร์สะท้อนแสงที่ได้รับมาตรฐานนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ